สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Go to Bed หรือว่านอนได้แล้วนะ นะครับ ก็เป็นเกมสั้นๆนะที่มาจากงานเกมที่มีชื่อว่า End of the Summer Bone Jam เป็นเหมือนงานที่ให้เราทำการสร้างเกมสั้นๆ แล้วก็ส่งเข้าประกวดประมาณนั้น โดยทาง Dread XP เนี่ยเขาก็ทำการสร้างขึ้นมาเนาะเพื่อเฟ้นหาเกมดีๆ แล้วก็มามอบรางวัลให้ประมาณนั้น เกมนี้ได้อันดับ 2 ครับ ถือว่าเป็นเกมสั้นๆ ที่ทำได้ดีมากๆเลย แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนั้น ผมก็ไม่รู้นะ ต้องมาลองดูกันว่ามันจะดีหรือเปล่า และมันสมควรที่จะได้ที่ 2 หรือเปล่านะครับ อันนี้คือเรามาจัดเขาแล้วนะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Play ครับ สถานการณ์ที่ 1 ตัวทดลอง A What Go to bed ไปนอนได้แล้วนะ โอ้ เกมเป็นภาพแบบแนวพิกเซลแบบนี้เลยนะครับ โอเค งั้นเราก็นอนเลยเนาะ กด E เพื่อเข้านอนครับ โอ้โห สว่างจ้าเลย อุ๊ย ไฟปิดเอง คุณได้ล็อกประตูหน้าแล้วหรือเปล่า ไม่นะ โอ้โน มีคนเข้ามาครับ <gasps> ไม่นะ สวัสดีครับ อุ้ย สถานการณ์ล้มเหลว มีคนเข้ามา ลองมาอีกครั้ง สถานการณ์ 1 ตัวทดลอง A What the hell เกมมันน่าสนใจตรงนี้เลยครับ คือเกมมันจะแนววนลูปนะ แล้วให้เราเนี่ยทำการ ตามหาข้อผิดพลาดของเราไปเรื่อยๆนะครับ โอเค งั้นอันนี้น่าจะเป็นประตูหน้าใช่ปะ ปิดประตูหน้าครับ หน้าต่างก็ขอปิดด้วยเลยละกันนะ ปิดหน้าต่างครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เพื่อเปิดระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านครับ โอเค งั้นเราก็เปิดด้วยเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้คือเปิดอยู่หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ แต่ว่า น่าจะประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าเราน่าจะปลอดภัยละ มา นอนกันดีกว่า ฝันดีทุกคน โอ้ ไฟปิดเองด้วยนะฮะ คุณล็อกประตูหน้าหรือเปล่า ใช่ เราล็อกประตูหน้า เฮ้ย เขาโอ้โหเคาะประตูครับ อย่านะ คุณปิดหน้าต่างหรือเปล่า ใช่ โอ้โห เคาะหน้าต่างด้วย แล้วคุณได้เปิดระบบรักษาความปลอดภัยหรือเปล่า ใช่ นั่นไงล่ะ โดน แล้วคุณซ่อนมีดของคุณไว้ไหม ไม่นะ โอ้ no อย่านะ อุ้ย มันปิดระบบรักษาความปลอดภัยแล้ว โอ้โนไม่นะ อย่าฆ่าผมเลย อย่า มีคนเข้ามา ลองมาอีกครั้ง สถานการณ์ที่1ตัวทดลอง A โอ้ my god เจ๋งดีว่ะ น่ากลัวแล้วก็เจ๋งไปในเวลาเดียวกันนะครับ โอเค งั้นเราก็ทำเหมือนเดิม อุ๊ย นั้น ตรงนั้นคือป่าเหรอ แล้วเรามานอนทำไมในป่า คือเราเป็นตัวทดลองจริงๆครับ เหมือนว่าเราอาจจะเป็นแนวหุ่นยนต์ไหม ที่เราต้องมาแบบว่า ทดสอบระบบอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ยังไม่มั่นใจครับ ซ่อนมีดเลยฮะ โอเค ซ่อนมีด ซ่อนเสื้อ น่าจะปลอดภัยแล้วมั้ง ไม่มีอะไรแล้วฮะ ตอนนี้ ปลอดภัยจริงๆ ปิดไฟด้วย อ้าว ปิดไฟสิ อ๋อ ไม่ปิดก็ได้ อ่ะ นอนเลยแล้วกัน ก็น่าจะปลอดภัยนะผมว่านะครับ โอเค ล็อกประตูหน้าไว้ไหม ใช่ แล้วใครเป็นคนคุยกับเราครับ เนี่ยแหละ งงมาก ปิดหน้าต่างแล้วใช่ไหม ใช่ เฮ้ย แต่เราได้ เราได้เปิดระบบรักษาความปลอดภัยไว้ไหมอ่ะ ลืมอ่ะ น่าจะเปิดแหละ เปิดอยู่ครับ แล้วเราก็ซ่อนมีดแล้วตอนนี้ ไป ซ่อนมีดแล้ว ตำรวจมาแล้วครับ โดน หลับฝันดีแล้วฉัน สุดยอด ไม่มีใครเข้ามา สถานการณ์ต่อไป เอ๊ะ สถานการณ์ที่2 ตัวทดลอง B เข้านอนได้แล้ว อีกแล้วเหรอ โอ้โห รอบต่อมาผมว่า เราต้อง โอเค เราต้องเตรียมพร้อมก่อนเลยนะฮะ เพื่อความ ถูกต้อง ล็อกประตู เปิดระบบรักษาความปลอดภัย ปิดประตู เอ้ย ปิดหน้าต่าง เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ มีห้องลับด้วย เรามีมีดด้วยไหม เรา ซ่อนมีดด้วยครับ ซ่อนมีด โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาละนะครับ ยกเว้นแต่ขยะที่เต็มห้องเลย คือหมายความว่ายังไงวะเนี่ย หลับดีกว่า มีอะไรไหม The house is secure อ๋อ บ้านปลอดภัยดีแล้วหรือยัง น่าจะปลอดภัยนะ มั่นใจเหรอ เริ่มไม่มั่นใจแล้วอะมั่นใจครับ มั่นใจ เยี่ยม สถานการณ์ต่อไป อย่างนี้เลยเหรอ เอ้า โอ้โห what the hell ฮะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ โอ้โอ ทำไมรอบนี้เรามาอยู่ในคุกอะ โอ้ <gasps> โห ปิดเลย ปิดเลย ขอนอนเลยแล้วกันนะ ไม่ ฉันต้องออกจากที่นี่ โอ้โห โอ้ แล้วมืดด้วยอะ มืดมากอะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ฉันต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ มีศพแล้วมีเนื้อครับ ล็อก โดนแน่เลยว่ะ โอ้ย ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมาเล่นเกมแบบนี้นะเนี่ย จริงๆ ฮะ คนตาย ฉันต้องออกจากที่นี่ กุญแจจ้ะ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ เกมสั้น หมายถึงชีวิตผมด้วย โอ้โหเอ้ย หายไปแล้วว่ะ ผมว่าโดนแน่เลยว่ะ โอ้ย รีบไปทางออกเถอะ ทางไหนล่ะทางออกอะ ตรงไปเลี้ยวขวา ไปเถอะ โอ้ยมีทางเลี้ยวอีกเหรอ ขึ้นไป โอ้โอ ห้องมึก มันคือ โอ้ แย่แล้ว มันคือห้องสถานการณ์เมื่อกี้ หมายความยังไงอะ เอ๊ะ แล้วเราจะออกห้องยังไงก่อน ออกทางนี้เหรอ เช็คประตู ไม่ได้อะมันล็อก ฉันต้องใช้โค้ด โค้ดอะไรอะหนู หน้าต่าง มันปิดไว้แน่นมากเลยอะ ฉันต้องเช็ค โอ้โห เช็คระบบรักษาความปลอดภัยครับ มันเปิดไว้ บางทีฉันอาจจะตัดเส้นหรือทำอะไรบางอย่างก็ได้ เฮ้ ทำไมเราอยู่ในสถานการณ์ตรงกันข้ามแบบนี้ มีด บ้าเอ้ย มีดหายไปแล้วอ่ะ มันไม่มีทางออกเลยอ่ะ ลองเช็คด้านล่าง ด้านล่างไหน ด้านล่างนี้เหรอ โอ๊ย ทำไมไม่เข้านอน เย้ย เข้านอน โอ้โห โจเซฟ มูรัส นะครับ มูรัสคัส เกมดีมากเลยครับ อย่างที่บอกนะเป็นเกมสั้นๆนะครับ ใครที่อยากจะลองโหลดมาเล่นนะ สามารถโหลดได้ที่ itch.io นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างแล้วกันนะ ก็ลองมาเล่นกันได้ครับ สนุกดี นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม